ทพเจ้าจริงๆเนี่ยมันต้องประมาณนี้นะครับ มันต้องแบบนี้นะครับ สวัสดีครับ ก่อนจะไปดูคลิปของผมนะฮะผมขอฝากร้านเติมเงินเกมมือถือราคาถูกนะฮะจอห์นชาวไร่นะครับสะดวกปลอดภัยนะฮะไม่มี refund บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับมีเกมให้เลือกเติมมากมายหลายเกมนะฮะจดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมายเงินทุนจดทะเบียนมากกว่า สอง ล้านบาทนะฮะติดต่อสอบถามแพ็กเกจต่างๆคลิกลิงก์ใต้โพสต์ได้เลยครับใครที่ยังไม่ตำนะฮะไปตำกันเลยฮะที่เพจจอห์นชาวไร่เท่านั้นนะครับผมกราบสวัสดีครับผมทุกคนนะครับวันนี้นะครับผมจะพามาดูพระเจ้าเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะเทพเจ้าหอคอยชั้นหนึ่งโดยแท้นะครับหลังจากที่โพสต์เมื่อคืนนะครับโพสต์นี้นะครับนี่ครับโพสต์นี้นะโพสต์นี้นะครับเขาบอกเขามาคอมเมนต์บอกว่าผมเนี่ยน่าจะสุดเว ซี พี สุดแล้วนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบห้านะครับแต่ไม่ใช่นะครับผมก็ขี้โม้ไปงั้นแหละฮะว่ามันผมเนี่ยเทพเจ้าชั้นหนึ่งนะฮะมันก็เป็นคอนเทนต์นะครับแต่ว่าวันนี้ผมจะพามาดูนะครับเทพเจ้าจริงๆเนี่ยมันต้องประมาณนี้นะครับมันต้องแบบนี้นะครับนะเทพเจ้าชั้นหนึ่งนะครับเลเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะฮะตัวนี้นะครับเวลหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับของอย่างสุดนะครับดูนะฮะธนูนะฮะ เพิ่มอ่อนแรงนะครับเพิ่มอ่อนแรงนะครับทำให้ล้มทำให้ล้มทำให้ล้มต้านล้มนะฮะของ สุดๆทั้งนั้นนะฮะคือตัวเนี้ยอย่างสุดนะครับผมบอกเลยว่าอย่างสุดนะครับสุดจัดแต่ว่าไม่มีหมอกพิษนะครับหมอกพิษขั้นเจ็ดนะฮะของทองโอ้สเปกตรัมทองมีสัตว์ทองสองตัวนะครับนะฮะกายสิบสี่นะพลังกายสิบสี่ด้วยนะครับตัวนี้ถือว่า ซี พี เยอะมากนะฮะสองแสนสี่นะครับแล้วมันไม่ใช่มีแค่ตัวเดียวนะฮะมันมีอีกตัวหนึ่งนะครับพอๆกันเลยฮะของจริงเหมือนกันนะครับนะครับมาดูตัวนี้นะครับตัวนี้นะครับเลเวลหนึ่งร้อยนะครับดูเลเวลนะฮะเวลร้อยนะฮะเวลร้อย ซี พี แสนแปดหมื่นเก้าพันนะฮะแต่จริงๆ ซี พี จริงๆน่าจะเยอะกว่านี้นะฮะเคเวลร้อยนะครับเลเวลร้อยดาบทองขั้นสองอาวุธรองขั้นสองเสื้อทองขั้นสามโอ้ของทองทั้งตัวเลยครับของทองทั้งตัวนะครับเค skill ทองแบบโอ้โห skill ทองแม่งเกือบครบอ่ะขาดแค่สอง skill นะครับสุดกว่าตัวเมื่อกี้อีกนะฮะเมื่อกี้ธนูเมื่อกี้ผมว่าสุดแล้วนะในคลาสระดับเวลไม่เกินร้อยยี่สิบนะฮะตัวนี้คือแม่งสุดกว่าอีกนะไอ้เหี้ยมึงเล่นเกมเดียวกับกูปะเนี่ยเหมือนเซิร์ฟเถื่อนเลยไอ้เหี้ยโหแบบมีอันนี้ใส่เซตฟาร์มนะสัตว์ทองตัวเดียวนะ ซี พี แสนเก้านะแต่กายยังแค่สิบนะฮะถ้ากายสิบ สิบสี่ สิบห้าเหมือนตัวเมื่อกี้นะผมว่าไปไกลกว่านี้อีกนะครับแต่พลังอ่ะแต่พลังอ่ะคือโหดสัตว์อ่ะดูดิขนาดยังไม่มีวัตถุโบราณนะครับเนี่ยโอ้ดาบทองฮะของทองขั้นสามขั้นสี่นะครับโอ้โหเวลร้อยยี่สิบนี่ผมว่าตัวนี้แม่ง กระชากร้อยสามสิบได้ง่ายๆเลยครับแบบสุดจัดอะสามารถตีร้อยสามสิบได้แบบชิวๆผมว่าเนี่ยเทพเจ้าชั้นหนึ่งของแท้นะครับคือลงไปชั้นหนึ่งอะผมว่าลุมตีสักยี่สิบสามสิบตัวผมว่าแม่งไม่ตายอะเอาจริงถ้าไม่ใช่ตัวแบบไอ้พวกไอ้ธนูเมื่อกี้นะฮะ ซี พี มันน้อยก็จริงนะแต่ผมว่าตัวแม่งโคตรโหดเลยนะตัวเนี้ยคือแม่งสุดอะโอ้เห็นแล้วแบบเสียดายตัวนะที่เวลน้อยไปหน่อยนะครับแต่ของเยอะมากนะครับอาจจะเป็นตัวของใครสักคนสุลต่านสักคนที่หลงรักในเลเวลร้อยนะครับ